สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้พาทุกคนมาถ่ายบรรยากาศนะครับ น้ำใสๆ จากน้ำลำธาร จากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นี่บรรยากาศสวยมากๆ เลยเนี่ยฮะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ น้ำใสมาก และโซนนี้เป็นโซนแรกๆ น่าจะเป็นโซนไฮไลท์เลยแหละนะ ตื่นเต้นหน่อยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาล่องแก่งกันนะครับ มาแล้วหนึ่งลำนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ โอ้ย ดูสนุกมากเลยอ่ะทุกคน เห็นไหม นี่คือบรรยากาศสดๆ เลยนะครับ จะมาเรื่อยๆ เลย บางคนก็เล่นห่วงยาง บางคนก็จะเล่น มาแช่ตัวน้ำเย็นๆ น้ำใสๆ ตรงนี้นะครับ แต่สนุกมาก โอ้ น้ำค่อนข้างที่จะดูเหมือนน่ากลัวหน่อยนะ แต่มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าเรามาล่องแก่ง เขาเรียกว่ามันเซฟได้เยอะนะครับ ไปลำแบบ โอ้โห โอ้ สุดยอด เนี่ยสนุกสนานนะฮะทุกคน อยากมาก็ต้องมาอย่างนี้แหละนะครับ ผมว่ามันได้บรรยากาศดี โอ้โห นี่หมุนเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่บางคนก็สาดน้ำกันนะฮะเนี่ย ข้างหลังเนี่ย มันดูน้ำเหมือนเชี่ยวนะ แต่เวลาลงมามันไม่ใช่ถึงน่ากลัวอะไรมากมายนะทุกคน นี่ฮะ นี่ บอกแล้วบรรยากาศดีครับที่นี่ฮะ ก็มาเล่นดูครับน้ำ แต่ดูน้ำทุกคน มาอีกแล้วนะฮะทุกคน ก็จะมากันอยู่แบบนี้แหละ มาเล่นน้ำกัน เนี่ยทุกคนดูบรรยากาศ ติดครับ ติด <laughs> ติด นี่ โอ้ สี่ลำเลยนะทุกคน สี่ลำเลยนะเนี่ย ชนเรา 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 <laughs> โอ้ เห็นไหม โอ้ สนุกกันจริงๆครับ บอกเลยผมอยากเล่นมาก ไม่มีเพื่อนเฉยๆนะฮะ โอ้ สนุกกันมาก มีแนะนำนะ มานครนายกมาเล่นน้ำล่องแก่งนี้นะ ประมาณชั่วโมงกว่านะครับทุกคนที่เล่นในตรงนี้นะ ลองมาเล่นดู บรรยากาศน้ำใสๆตรงนี้มันหาได้ยาก มันก็จะล่องไปถึงนู่นเลย ไปยาวๆถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีแน่นอนนะฮะ ลองมาเล่นดูครับนะ แล้วบรรยากาศ แต่นี่ผมพักตรงนี้นะ บุญสังทานรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศ เหมือนไม่ต้องไปไหนไกลอ่ะ อยู่ที่นี่ถ่ายได้เลยอ่ะ เหมือนมาเที่ยวได้เลยอ่ะนะครับ นี่ มาอีกสามลำนะทุกคน มาอีกสามลำ <laughs> เอาให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นี่นะ โอ้โห ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น สองลำนะ เด็กก็เล่นได้ครับ นี่ โอ้โห สนุก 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 <laughs> เรามาเที่ยวกันแล้วกันนะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ มาเล่นน้ำกันนะครับ มาพักรีสอร์ทตรงนี้ได้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ น้ำใสๆจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ มาเล่นกัน มาเที่ยวเล่นกันนะครับ